สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับก็แอดมินแมวแว่นนะครับกับตัวละครที่หลายคนสนใจนะครับแล้วก็เป็นตัวที่น่าโดดเด่นมากนะคู่นี้มีคนแบบเชียร์กันมากนะครับก็คือตัวผู้คุมคังโนอึลหรือว่าผู้คุมหมายเลข11นั่นเองนะครับซึ่ง หลายคนก็ไม่ค่อยได้ทำไอ้ตัวละครตัวนี้นะโอเคอะวันนี้แหละครับเนื่องจากมี ท่านผู้ชม request มาเราก็จะมาคุยกับตัวละครตัวนี้นะครับซึ่งผมศึกษาแล้วในระดับหนึ่งเฮ้ยน่าสนใจมากจริงๆเริ่มก่อนเลย นะครับอย่างแรกก่อนเลยเนี่ยโครงเรื่องแล้วก็พื้นฐานตัวละครตัวนี้เนี่ยมันน่าสนใจจริงๆนะครับเขาบอกว่าผู้คุมไอตัว011เนี่ยหรือว่าตัว11เนี่ยหรือว่าชื่อในผู้คุมเขาเรียกว่าคังโนอึนนะครับพื้นฐานเนี่ยเขาบอกว่าเขาหนีมาจากเกาหลีเหนือครับ ใช่เหมือนกับซีรีส์หนึ่งเลยนะที่มันมีตัวละครที่แบบหนีมาจากเกาหลีเหนืออะไรประมาณเนี้ยหนีมาจากเกาหลีเหนือนะครับแล้วประเด็นก็คือรองหัวหน้าเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับใช่รองหัวหน้าของตัว สควิดเกม เนี่ยเป็นตัวช่วยเหลือครับแล้วเธอก็เลยเหมือนกับ ผมคิดว่าในเรื่องราวนะเขาน่าจะมาหนีมากับลูกนะแล้วเกิดอะไรก็แล้วแต่ทำให้พัดภาคหมายความว่าตัวเขากับตัวลูกเนี่ยพากออกจากกันนะครับประมาณนั้นอาจจะปะทะกับผู้คุมของเกาหลีเหนือหรือเปล่าเหมือนกับพวกกาดที่แบบว่าเฝ้าทางเข้าออกของเกาหลีเหนือเนี่ย อาจจะต้องเกิดการพัดภาคละกันนะครับแล้วตัวคังโนอึนเนี่ย ก็ได้หัวหน้าไอตัว Pink guard ตัวนี้ครับเป็นตัวช่วยแล้วหลังจากนั้นเธอก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เจอลูกอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่ามันต้องใช้เงินครับดังนั้นเธอเลยยอมเป็น Pink guard นั่นเองก็คือไอตัวชมพูนั่นเองนะครับประมาณนั้นอ่ะเรื่องราวค่อนข้างโอเคนะใช่แล้วก็ทำงานเก็บเงินอย่างหนักครับเพื่อตามหาลูกโอเคดูพล็อตเรื่องแล้วเอ้ยสมเหตุสมผลอยู่นะใช่คำถามต่อมาก็คือหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ออกไปทำงานที่สวนสนุกนะครับอ่ะประมาณนั้น ไปทำงานด้วยสวนสนุกแล้วก็ได้เจอเด็กคนหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องราว story ต่อมาจากในตัวซีรีส์นะโอเคนะอ่ะ คำถามที่น่าสงสัยมีค่อนข้างเยอะนะเช่นหนึ่งก็คือหนีมายังไงหนีจากเกาหลีเหนือมาจากทางช่องทางไหน2ทำไมถึงเอาลูกมาด้วยล่ะมันเสี่ยงอันตรายไหมอะไรเงี้ยครับแล้วมันมีวิธีที่แบบว่าจะให้ปลอดภัยจากการหนีจากเกาหลีเหนือไหมอันที่2ก็คือพอเป็น Pink guard แล้วเนี่ยหัวหน้าไม่ไปเจอได้ยังไงอันที่2ก็คือเฮ้ยเยอะมาก นะครับอันที่2ที่3ก็คือแล้ว ทำงานเป็น Pink guard อยู่แล้วออกไปทำงาน job time เป็นพาร์ทไทม์เป็นสวนสนุกได้อย่างไรนะครับมาเดี๋ยวเราจะตอบคำถามทั้งหมดตรงนี้กัน เริ่มจากอย่างแรกก่อนเลยครับเราจะต้องเปิดวาร์ปแบบ ผู้คุมสาวสุดสวยคังโนอึนนะครับชื่อจริงๆเขาชื่อว่าพักกยูยองนะเฮ้ยน่ารักมากอะน้องจริงๆก็คือ IG ของเขาตามนี้เลยนะครับมีผู้ตาม 3.8 ล้านนะโหขึ้นเร็วมากนะครับ โอเคพอได้มองแบบมุมนี้น่ารักน่ารักจริงประมาณนั้นนะครับหลายคนก็ชอบตัวละครตัวนี้ใช่ไหมประมาณนั้นเป็นสีสันนะครับในฝั่งตัว Pink guard นะครับได้เห็นแบบเรื่องราวต่างๆผมว่าไอเดียของผู้กำกับอันนี้ดีนะเราได้เห็นฝั่งของไอตัว Pink guard ว่าเป็นยังไงบ้างนะโอเคอ่ะเรามาเข้าประเด็นนะครับประเด็นที่3เนี่ยก็คือหนีจากเกาหลีเหนือได้อย่างไรครับประเด็นนี้จากข้อมูลที่เรามีนะที่เขาคุยกับรองหัวหน้าเนี่ยเขาบอกว่า หัวหน้าบอกว่าฉันเก็บเธอมาอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับว่าเห็นเธอใจสู้แล้วก็ยิงสู้กับพวกทหารน่าจะเป็นการ์ดของเกาหลีเหนืออะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่ายิงกับทหารไม่รู้ว่าทหารของเกาหลีเหนือหรือเปล่านะครับยิงสู้กับทหารแล้วก็รอดนะฮะด้วยปืนสั้น แค่กระบอกเดียวบางแล้วก็โดนลุมอะไรเงี้ยแล้วก็รอดมาได้ใช่แล้วก็ รองหัวหน้าไปเจอประมาณนั้น ก็เลย ดึงมาเป็น Pink guard นั่นเองนะครับใช่อ่ะอันนี้คือเรื่องราวข้อมูลที่เรามีอยู่แค่นี้ครับเราลองมาดูว่าเฮ้ยแล้ว เธอหนีผ่านทางช่องทางไหนนะครับช่องทางในความเป็นจริงเนี่ยมีช่องทางไหนบ้างของเกาหลีเหนือนะครับอ่ะอย่างแรกก่อนเลยนะ มาท่านผู้ชมผมหาข้อมูลมาอย่างแรกก็คือหนีผ่านเขตแดน DMZ ซึ่งอันนี้เป็นไปอะไรที่ยากมากนะอันนี้คือเกาหลีเหนือนะครับ อันนี้คือเกาหลีใต้นะใช่มันจะมีเขตแดนตัวนี้ประมาณสัก250กิโลเมตรมั้ง ผู้คุมทั้งสองฝั่งเนี่ยเยอะมากนะครับเป็นล้านคนเลยนะ เป็นล้านเลยเหรอพี่ล้านเลยใช่สองฝั่งเนี่ยเพราะว่ามันจะนั่นกันครับดังนั้นการหนีผ่านช่องทางตรงนี้เนี่ยคนธรรมดาหมดสิทธิ์ครับเป็นไปไม่ได้คนธรรมดายากมากโคตรยากใช้คำว่าโคตรยากเลยจะต้องมีพวก ตำแหน่งในกองทัพของเกาหลีเหนือหรือว่าเป็นทหารของเกาหลีเหนือที่มีตำแหน่งนะครับประมาณนั้น สามารถเดินมาเนียนดูตรวจตาทัพแล้วก็รีบหนีได้ครับเป็นไปได้นะเพราะว่ามันเคยมีเรื่องจริงใช่ไหมที่แบบเป็นตำแหน่งแล้วก็หนีผ่านมาเข้าเกาหลีใต้ได้นะครับประมาณนี้ใช่อันแรกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ ยากอยู่ซึ่งถ้าทำได้จริงๆอ่ะมันก็จะบอกได้ว่าคังโนอึนอ่ะตอนที่อยู่เกาหลีเหนือเขาน่าจะเป็นทหารระดับสูงหรือว่ามีฝีมือมากนะครับซึ่งดูจากการ sniper ของเธอแล้วคิดว่าน่าจะเป็นทหารจริงๆอ่ะทหารมาก่อนนะครับหรือว่าเป็นตำแหน่งอะไรอย่างงี้ โอเคอ่ะตัวแรกเนี่ยยากครับใช่อันที่สองก็คือถ้าไม่ผ่านตัวนี้แล้วก็คือจะมีทะเลครับทะเลตัดทิ้งได้เลยผมว่าเพราะว่าเขาจะต้องเอาเด็กมาด้วยไหมซึ่งแน่นอนว่ามันจะมีเรือลาดตระเวนเยอะมากครับทั้งสองฝั่งทั้งของเกาหลีเหนือเกาหลีใต้นะครับถ้าหนีแล้วเจอเรือลาดตระเวนเกาหลีเหนือก็เสร็จครับโดนกลับไปที่เกาหลีเหนือถ้าหนีแล้วเจอเรือเกาหลีใต้ก็จะโดนช่วยขับเข้าประเทศนะครับซึ่ง เรือลาดตระเวนอ่ะบริเวณชายฝั่งเยอะมากดังนั้นทำยังไงไม่ให้เจอลาดตระเวนก็ต้อง อ้อมครับอ้อมแบบอ้อมไกลๆอ่ะเพื่อไม่ให้เจอซึ่งยิ่งอ้อมก็ยิ่งอันตรายครับประมาณนั้นแล้วผมว่าอันนี้อาจจะยากนิดหนึ่งนะครับโอเคนะ อ่ะแล้วช่องทางอีกอันนึงล่ะก็คือการหนีขึ้นไปข้างบนครับอ่ะเห็นไหมเนี่ยก็คือขึ้นไปข้างบนขึ้นไปจีนรัสเซียจะอยู่ประมาณนี้นะอันนี้คือจีนนะครับใช่แต่ประเด็นก็คือเนี่ยพอเราขึ้นไปข้างบนจีนและรัสเซียเนี่ยจีนเขาจะส่งกลับนะครับส่งกลับเกาหลีเหนือนะ คือถ้าทหารจีนเจอทหารจีนจะจับแล้วก็ส่งเกาหลีเหนือรู้สึกจะเป็นสัญญาของเขาอ่ะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะหนีไปจีนหรือรัสเซียให้แบบรอดได้อ่ะมันจะต้องมีคนลักลอบพาหนีครับใช่แล้วก็ส่งไปยังประเทศที่ ไม่ได้ทำสัญญาอะไรกับของเกาหลีเหนือนะเพื่อที่ส่งเข้าเกาหลีใต้นะครับก็คือออมคือสรุปก็คือถ้าจะหนีไปข้างบนอ่ะถ้าหนีด้วยตัวลำบากหรือตัวคนเดียวโดยที่ไม่มีคนช่วยยากครับเพราะนั้นก็คือจะต้องเป็นแบบ มันจะมีธุรกิจเทาที่พาคนหนีนะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นในตัวเอกเนี่ย ผมเดาไม่ถูกเลยว่าเขาหนีทางไหนแต่คิดว่าทะเลไม่ใช่ จีนไหม หรือว่า DCM ใช่ไหมวะ หรือว่า DMZ DMC DMC ก็ ยากนะเพราะว่าถ้ายิงปะทะกันลูกมีโอกาสผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ สักสองทางนี้แหละแต่ผมคิดว่าน่า จะไปฝั่งข้างบนไหม แล้วก็เหมือนกับว่าพาคนลักลอบหรือว่าข้างล่างวะไม่รู้เหมือนกันโอเคอันนี้เพื่อนๆไปเดาเองนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ข้างบนอ่ะคือถ้าข้างบนก็ต้องมีคนพาหนีแล้วอาจจะปะทะกับทหารเงี้ยแล้วคังโนอึลอาจจะล้างท้ายเอาไว้เพื่อให้ลูกหนีไปก่อนอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ครับประมาณนั้นใช่โอเคอ่ะจบแล้วสรุปก็คือเขาหนีมาเกาหลีใต้ได้ประมาณนั้นนะครับโดยการปะทะกับกาดโอเค ประมาณนี้อ่ะประเด็นต่อมาครับ ผู้คุมนั้นสรุปแล้วผู้คุมมันมาจากไหนมันมาจากเกาหลีเหนือหมดเลยหรือเปล่าเดี๋ยวพวกผู้คุมเนี่ยคำตอบคือไม่น่าใช่นะครับเพราะว่าผู้คุมจริงๆอ่ะผมว่ามีทั้งเกาหลีเหนือแล้วก็เกาหลีใต้อย่างเหตุการณ์ที่ไอ้ตัวที่แบบว่ารองหัวหน้าใช่ไหมเขาจะเอาอวัยวะไปขายใช่ป่ะแล้วมันก็จะมีลูกน้องรองหัวหน้าใช่ไหมที่แบบว่าไปสั่งสอนอะไรเงี้ยนั่นแหละก็เพิ่งรู้ว่าเฮ้ยทหารเกาหลีเหนือหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรออะไรแสดงว่าไอ้ตัวสองตัวนั้นน่าจะเป็นคนเกาหลีใต้นะครับคำถามคือแล้วผู้คุมเนี่ยทำไมมันถึงมาเป็นผู้คุมกันเงินมันดีเหรอผมว่าส่วนหนึ่งอาจ จะมีเงินแต่ว่าเงินอาจจะดีในระดับหนึ่งมั้งอ่ะฮะแต่ผมคิดว่าที่เขามาเป็นผู้คุมอ่ะก็คือมันน่าจะมีข้อจำกัดหลายๆอย่างครับที่ทำให้เป็นผู้คุมนะอันแรกคืออาจจะโดนหลอกโดนบังคับมาอันนี้อาจจะมีนะครับโดนหลอกแล้วโดนบังคับมาประมาณนั้น อันที่สองเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นหลักๆเลยก็คือส่วนใหญ่คนที่มาทำตรงนี้เนี่ยมักจะมีคดีติดตัวร้ายแรงนะครับเช่นอาจจะมาจากเกาหลีเหนือเงี้ยก็เป็นไปได้เยอะนะผมว่าคิดว่าอาจจะมีผู้คุมหลายคนที่มาจากเกาหลีเหนือนะครับเพราะว่ามันทำงานในเกาหลีใต้อย่างอื่นไม่ได้โดนอาจจะโดนตรวจสอบหรือว่าโดนอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น นะครับประมาณนั้นเพราะว่าอาจจะไม่มีประวัติข้อมูลแต่ว่าจริงๆของเกาหลีใต้เนี่ยเขาจะเปิดรับคนที่หนีมาจากเกาหลีเหนือได้เป็นพลเมืองเกาหลีใต้โดยอัตโนมัตินะครับประมาณนั้นอ่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือในเรื่องของ คนเกาหลีใต้ที่มีคดีติดตัวก็อาจจะมาเล่นเกมอาจจะเนี่ยแหละครับอาจจะมาเป็นผู้คุม นั่นแหละใช่ก็คือทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วก็เป็นผู้คุมของไอ้ตัวนี้นะประมาณนั้นเพราะสังเกตว่าผู้คุมส่วนใหญ่จะมีแบบว่าไม่ลังเลที่จะยิงนะไม่กลัวคนตายก็ตายเหมือนกับว่าแลดูเหมือนกับจะต้องเป็นอะไรเกี่ยวกับ พวกสายทหารหรือไม่ก็อาจจะเป็นพลเมืองที่แบบว่าจิตใจอำมหิตหรือว่าจิตใจเข้มแข็งนะครับประมาณนั้นยิงคนตายต่อหน้าไม่กลัวไม่ร้องไม่อะไรเงี้ยประมาณนั้นโอเคนะครับใช่อ่ะต่อครับประเด็นต่อมาครับคังโนอึลนั้นออกไปทำงานได้อย่างไร โอเคนะมันมีเหตุผลนะที่ทำให้ไอ้คังโนอึลออกไปทำงานนะเพราะผมคิดว่าเงินผู้คุมก็น่าจะโอเคสบายในระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ประเด็นก็คือที่เธอออกมาทำงานนะผมคิดว่าเขาต้องใช้เงินเพิ่มครับเงินผู้คุมอาจจะไม่พอนะเพราะว่าเขาต้องใช้ตามหาลูกไงประมาณลูกที่พลัดหลงอ่ะประมาณนั้นก็ไปยื่นให้คนแบบแต่ละที่ช่วยหาลูกใช่ไหมใช่คำถามคือแม่งออกไปได้ไงวะ จริงๆผมไม่แน่ใจว่าผู้คุมเนี่ยเวลามาทำงานสควิดเกมเขาสามารถออกไปแบบใช้ชีวิตส่วนตัวได้ไหมแบบคนปกตินะครับซึ่งอาจจะได้ก็ได้นะแต่ว่าเรื่องของความลับในบริษัทอาจจะต้องปิดเงียบอาจจะไปแบบใช้คนแบบปกติเลยก็ได้ใช่ช่วงที่แบบว่าไม่มีงานแบบไม่ได้มีการแข่งขันเนี่ยก็อาจจะ ไปข้างนอกได้นะครับหรืออาจจะไม่ได้ไปก็คืออยู่ที่เกาะแหละประมาณนั้นก็ได้อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันไม่มีข้อมูลนะครับใช่แต่ถ้าแม่งออกไม่ได้ผมคิดว่าถ้าที่ตัวเอกตัวผู้หญิงออกไปได้เนี่ยก็น่าจะต้องเส้นของหัวหน้าแล้วครับประมาณนั้นนะเลยออกไปได้น่าจะเป็นต้องเป็นเส้นของหัวหน้าอันนี้คือกรณีที่เขาห้ามออกไปข้างนอกนะแต่ถ้ากรณีที่ออกไปได้ปกติแต่ว่าจะต้องปิดเรื่องราวเป็นความลับอันนั้นก็โอเค ก็สามารถออกไปได้อยู่แล้วนะครับ ตัวคังโนอึลเนี่ยก็ออกไป หางานทำ เพื่อหาเงินเพิ่มนะครับแสดงว่าเงินผู้คุมอาจจะไม่พอในการใช้ในการตามหาลูกนะครับประมาณนั้นสังเกตดูว่าอันนี้ผมว่ามองแล้วโอเคเลยนะมันก็ตอนแรกผมก็เอะใจใช่ไหมว่าเฮ้ยโอ้โหเป็นขนาดมือปืน sniper มือเทพทำไมถึงแบบ มาทำงานเป็นตัวมอสคอตน่ารักนะครับโอเคมันสมเหตุสมผลอยู่นะเพราะว่าปกติแล้วงานดีๆในของประเทศเกาหลีเหนือครับมันจะต้องใช้โปรไฟล์เยอะจบสูงจบอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นแล้วอีกอันนึงการทำงานดีมากเกินไปมันเป็นที่น่าสงสัยคนมันจะสงสัยเราอะแล้วแน่นอนว่าทำงานมันต้องมีเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยใช่ผมว่าโอเคนะเฮ้ยสมเหตุสมผลที่เขามาทำงานเลือกทำงานที่แบบว่าไม่ได้เป็นโดดเด่นมากอะไม่ได้โดดเด่นมากอย่างเช่นที่แบบเพื่อนร่วมงาน ในตอนที่ไอ้สวนสัตว์ไม่ใช่สวนสนุกเนี่ยก็ยังไม่ค่อยได้รู้จักตัวผู้คุมหมายเลขคังโนอึล ขนาดนั้นเลยก็คือไม่ค่อยได้คุยกับเพื่อนร่วมงานเท่าไหร่ก็คือเหมือนต่างคนต่างก็ไปทำงานอะไรเงี้ยแยกกันไปทำงานครับใช่แล้วก็แน่นอนว่าตัวนี้คังโนอึลเวลาไปทำงานเขาไม่มีที่พักเป็นตายตัวถูกไหมใช้วิธีการนอนในรถเอาโอเคสมเหตุสมผลเอาไปทำงานเก็บเงินแล้วก็พอถึงเวลาก็อาจจะกลับไปทำงานที่ตัว Squid Game เพื่อหาเงินนะครับแต่มันมีจุดคลิกที่มันทำให้จิตใจของไอ้ตัวคังโนอึลเปลี่ยนไปนั่นก็คือเด็กครับ ใช่ไม่ใช่เด็กคนนี้หรอกผมคิดว่ามันน่าจะเด็กหลายๆคนแล้วมันสะสมจนแบบปุ้มมาเป็นเด็กคนนี้เด็กคนนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเหมือนลูกเขาอะแต่ว่าหลายคนก็ฟันธงแล้วว่าน่าจะลูกเขาแสดงว่าลูกเขาน่าจะรุ่นราวคราวเดียวประมาณนี้แล้วประเด็นก็คือเด็กคนนี้เนี่ยถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเด็กคนนี้ก็เขาก็อาจจะกลับไปทำงานเหมือนไม่มีอะไรปกติแต่มันมีจุดหักมุมนั่นคือเด็กคนนี้เขาเป็นโรคใช่แล้วต้องใช้เงินเยอะแล้วประเด็นก็คือทำให้เขารู้จักกับอีตัวนี้ครับอี246เนี่ยซึ่งเป็นคุณพ่อตอนแรกผมก็ดูนะว่าเฮ้ยเด็กคนนี้มาได้รับขนมแล้วทำไมเด็กไม่ยังมาอีกวะอีกวันต่อมาทำไมเด็กไม่ยอมกลับบ้านทำไมเด็กมันจะมาทุกวันเลยเหรออ้อโอเคท้ายที่สุดซีรีส์ก็เฉลยเลยครับว่าพ่อเขาทำงานอยู่ที่สวนสนุก นะครับก็คือเป็นคนวาดรูปนะนั่นเองโอเคสมเหตุสมผลแล้วพอมีลูกลูกไม่รู้จะทำไงลูกมันก็เดินเล่นแถวนั้นอ่ะโอเคเป็นไปได้ โอเคได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุผลต่อมาประเด็นที่เราจะคุยก็คือทำไมไอ้ตัว เบอร์ผู้คุมหมายเลข11เนี่ยทำไมต้องเอาใจช่วยไอ้ตัวพ่อเด็กด้วย คำตอบเลยนะจริงๆไอ้ผู้คุมคังโนอึลเนี่ยไม่ได้สนใจ246นะจะตายยังไงก็ช่างมันไม่สนใจนะครับไม่สนใจเลยนะ ไม่ได้สนใจเลยไอ้246อ่ะแต่ว่าสิ่งที่เขาเป็นห่วงเขาเป็นห่วงเด็กครับ ใช่เป็นห่วงเด็กถ้าเด็กไม่มีพ่อแล้วเด็กจะเอาเงินที่ไหนมารักษาประมาณนั้นเขาก็เลยเหมือนกับอยากจะช่วยเด็กก็เลยผลพวงไงแม่ก็เลยต้องเอาใจช่วยไอ้246ไปด้วยในตัวนะครับเพราะว่าเขาก็อยากให้ไอ้246ได้ชนะแล้วก็ได้เงินรางวัลใช่ไหม ประมาณนั้นแล้วก็จะได้เอาไปช่วยเหลือเด็กนะครับซึ่งเด็กคิดว่าน่าจะนั่นแหละครับเขาทำให้เขานึกถึงลูกเนี่ยนึกถึงลูกตัวเองประมาณนั้นอันนี้คือดูแล้วสมเหตุสมผลอยู่นะเพราะว่านึกถึงอะไรก็เลยแบบเริ่มมีจิตใจเอ็นเอียงอยากจะช่วยเหลือแล้วนะครับประมาณนั้นแต่ก็ยังช่วยได้จำกัดนะ ช่วยได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับจิตใจตรงนี้ที่เปลี่ยนไปเนี่ยทำให้ตัวเบอร์11เนี่ยเริ่ม มีความเป็นคนหรือว่ากลับมาตัวเองมากขึ้นนะครับอย่างเช่นผู้ไอตัวผู้เล่นอ่ะที่มันกำลังจะตายแล้วจะต้องผ่าตัดอวัยวะครับ ใช่ผมเชื่อว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือเขาก็ปล่อยนะก็เป็นกิจการของหัวหน้ารองหัวหน้าก็ปล่อยไป นั่นเองก็คือแต่ว่าพอมาเจอเหตุการณ์ตรงนี้ทำให้จิตใจเขาเริ่มเปลี่ยนไปแล้วคราวนี้ก็คือเหมือนกับว่า ยิงทิ้งเลยแบบไม่ให้ไอตัวที่ใกล้จะตายก็คือยิงทิ้งเลยนะครับเพื่อไม่ให้ต้องทรมานไม่ให้ต้องเจ็บปวดอะไรประมาณนั้นเหมือนกับเริ่มแบบเตือนสติได้เอ้ยฉันต้องนานแล้วก็เริ่มผมว่าตัวนี้จะมีบทบาทในซีซั่น3แน่นอนนะครับประมาณนั้นโอเคอ่ะเรามาดูในเรื่องของซีซั่น3กันดีกว่าว่า ผู้คุมคังโนอึลของเราจะเป็นอย่างไรนะครับผมว่าจบได้3แบบนะจริงๆท่านผู้ชมว่าอยากจะให้จบแบบไหนใช่อันที่1ก็คือรอดครับประมาณนั้นก็คือหมายความว่าตัวผู้คุมก็คือรอดช่วยไอ้246ได้รอดแล้วก็ท้ายที่สุดก็คือได้เจอลูกประมาณนั้นเอาดีดีแบบ จบหรู หรูหราประมาณนี้อันที่1จะเป็นไปได้หรือเปล่าอันที่2ครับ รอดจริงนะครับแต่ว่าโดนจับใช่อาจจะโดนแบบแก๊งของพระเอกมาทะลวงแล้วก็แจ้งตำรวจจับนะครับผู้คุมทั้งหมดอาจจะโดนจับก็ได้ตายบ้างโดนจับบ้างอะไรเงี้ย ประมาณนั้นหรือไม่บางทีก็คือ อาจจะ หายตัวไปเลยใช่ก็คือรอดแล้วก็รอดจากการถูกจับด้วยแล้วก็อาจจะสับสูญไปเลย ไม่ได้กล่าวถึงอีกเลยนะครับประมาณนี้นะครับใช่แล้วก็หลายคนสันนิษฐานก็คือ เฮ้ยตายแน่เลยว่ะภาค3ใช่ผมก็กลัวเธอตายนะประมาณนั้นน่ารักขนาดนี้อ่ะจริงๆก็หลายคนก็คือโฟกัสว่าเขาน่าจะตายเพราะพยายามช่วยไอ้246ไอ้246น่าจะรอด ใช่น่าจะรอดนะครับอันนี้คือสันนิษฐานที่หลายคนแบบชี้มากที่สุดจะเป็น choice 3นะคือหนึ่งน่าจะพยายามช่วยจนตาย นะครับประมาณนั้นอ่ะคำถามคือเราถ้า e 246แม่งตุยขึ้นมาเกิดอะไรขึ้น คนได้ใช่ไหม <laughs> เด็กตายแล้วจะปูเรื่องมาทั้งหมดทำไมวะเนี่ยประมาณนั้นผมว่าไอ้246เนี่ยมีโอกาสรอดเยอะนะครับประมาณนั้นใช่ แต่อาจจะมีคนบอกแม่งโดนยิงตั้งแต่ซีซั่น2แล้วพี่เหรอ โดนยิงอ่ะโดนยิงจ่อๆเลยอ่ะไอ้คนยิงผมว่าน่าจะเป็นไอ้เบอร์11อ่ะยิงแต่ว่ายิงไม่โดนจุดตายท่านผู้ชมคิดเหมือนผมป่ะประมาณนั้นเพราะผมไม่ได้เห็นแม่งยิงหัวนี่หว่าทำไมไม่ยิงหัวแม่งไปเลยว่าจะได้แบบฟันธงทิ้งไปเลย นะครับมันน่าจะยิงแบบแต่เราไม่เห็นนะได้ยิงแค่เสียงปั้งแล้วก็ล้มไปนะครับประมาณนั้นผมว่าน่าจะต้องช่วยในซีซั่น3นั่นแหละประมาณนั้นแบบไม่ถึงตายแล้วรอดแล้วก็อาจจะ ผมไม่แน่ใจว่าให้กลับมาเล่นต่อไหมหรือว่าอาจจะรีบส่งหนีแบบหนีให้หนีออกจากเกาะนี้ไปเลยก็ได้ครับประมาณนั้นอ่ะอันนี้คือโดยรวมทั้งหมดประมาณนี้ของตัวผู้เล่นไม่ใช่ผู้เล่นผู้คุมหมายเลข11นะครับหรือว่าคังโนอึลนั่นเองก็น่าสนใจมากนะเป็นตัวละครที่น่าสนใจแล้วก็การใส่ตัวนี้กับตัวนี้ลงมาเนี่ยทำให้เกิดสีสัน ในตัว Squid Game ซีซั่น2ค่อนข้างเยอะนะครับโอเคนะผมเข้าใจว่าทำไมไม่ใส่ตัวนี้มาอย่างเดียวทำไมต้องใส่ตัวนี้ด้วยเพราะว่าถ้าเราไม่ใส่ไอ้ตัวนี้มาครับหรือว่าไม่ใส่เด็กมาเนี่ยน้ำหนักของไอ้ตัวนี้จะมีไม่มากพอที่จะกระทำกึ่งๆปฏิวัตินิดๆอ่ะมันจะมีน้ำหนักไม่มากพอแต่พอใส่ตรงนี้แล้วมันทำให้เรื่องมันโอเคค่อนข้างจะสมบูรณ์มากขึ้นนะครับประมาณนั้นใช่โอเคอ่ะโดยรวมประมาณนี้นะครับจริงๆผมอยากรู้ประวัติไอ้หัวหน้าและไอ้หัวหน้าเป็นยังไงนะครับใช่ทำไมหัวหน้าต้องช่วยเธอด้วยหรือว่าหัวหน้ามันช่วยทุกคนที่แบบว่ามาจากเกาหลีใต้แล้วก็เอามาเป็น Pink guard ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราติดตามตัวละครต่อไปนะครับอยากให้ทำตัวไหนก็คือพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับโอเคครับ